กราบสวัสดีมิตรรักแฟนสมอมย้อนพันทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่พี่เสือกับเจ้า Fortune Rabbit กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยสำหรับรอบนี้เพื่อนทุนหนึ่งร้อยบาทครับทุนมาตรฐานของเราเลยนะเพื่อนนะมาจัดกันต่อแล้วกันเพื่อนนะรอบแรกเท่านั้นครับวันนี้มาดูว่ารอบแรกของผมจะปังเลยหรือเปล่าหรือว่าจะต้องมีรอบสองรอบสามนั้นเพื่อนนะมาใครเข้ามาแล้วฝากกันด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เสือด้วยครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้นะครับพี่เสือแจกกันแล้วนะครับรับในวันที่สิบนี้นะใครไม่ได้คอมเมนต์ด่วนๆกันเลยเด้อเพื่อนได้มาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับไม่แนะนำเล่นทำตามผมนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ก็อายุอายุไม่ถึงสิบแปดก็ไม่ควรรับชมนะเพื่อนเอ้ยฝากไว้ด้วยนะครับอ่านคำเตือนกันด้วยเด้อไป ลุยๆดอกแรกที่ว่าสวยครับเปิดหัวมาหกสิบบาท big win ไป ถ้วยทองมาลอยมาได้ไกลเลย อ่าเวลาค่อนข้างจำกัดอยู่นะครับสำหรับรอบนี้เพื่อนแต่ก็พอไปได้ครับนี่มาถึงกัน โดนไปดีครับ รออะไรล่ะเพื่อนเออ ถือว่าสวยครับดอกนี้ มา ลุยกันต่อฮะ ต้องดูว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะเพื่อนในนี้นะ กลัวว่าจะไม่มีอะไรนะสิ <laughs> เออกลัวว่าจะเงียบกริบไปเลยนะไม่ไหวเหมือนกันนะแบบนี้นะ ไม่ไหวจะเกรียงจริงนะนี่โอ้โห เต็มข้อไม่มีอะไรได้ไง ถือว่าสวยครับชุดนี้ เออ มาลุยกันต่อฮะ ลุยกันเข้าไป ยังไงยังไงยังไงโอ้โหก็ยังให้อยู่ครับไม้สุดท้ายนะโอ้โหสามเจ็ดสามถือว่าเลขสวยนะ เลขเด็ดเหมือนกันนะเพื่อนที่เด็ดที่ดวงครับ super mega เหมือนกันถือว่าแจ่มแจ๋วครับเต็มข้อรอเต็มแข้งกันอีกแล้ว มา ลุยๆครับ ไม่ค่อยได้พูดเลยไอ้เต็มข้อรอเต็มแข้งอ่ะช่วงเนี้ยเพราะว่าไม่มีแบบว่าถึงได้ได้พูดเต็มข้อรอเต็มแข้งเพื่อนนะ ว่ามัน มันก็กักกักนะเอาจริงนะช่วงนี้นะ เออ ถือว่าขึ้นมาห้าร้อยได้ถือว่าแจ่มนะไม้นี้เอาเรื่องอยู่ครับเพื่อน ไปค่อยๆไหลไปครับ มันต้องดีกว่านี้หรือเปล่า หนึ่งสองสามก็ถือว่าต่อทุนหัวไหลนอกขนาดนี้ แจ่มแล้ว <laughs> เออมันแจ่มแล้วเพื่อนๆไหลนอกแบบนี้มา รากกันเข้าไป ยังไง ขอเปลี่ยนแล้วกันครับเพื่อนมา ไปครับ จะโอ้โหเหมือนจะโดดก็ไม่โดดนะเมื่อกี้นะ เออตึงๆนะครับนะ <laughs> เอาเรื่อง จะโดดก็ไม่โดดสักที ทำท่าทำทางอะผมไม่ชอบเลยทำท่าทำทางแบบเนี้ย <laughs> มันก็จะตึงเกินนะครับ มายังไงยังไง เอาหน่อยเพื่อนเอาแบบว่าให้มัน จบเจ้าไม่เร้าหรือนี่โอ้โหบอกแล้วเอาให้มันสวยๆหน่อย เอาให้มันสวยๆหน่อยครับมันจะได้จบนะเพื่อนนะ เออหรือว่าแจ่มครับเพื่อนแบบนี้ สวยเลยสวยเลย อีกนิดนึงนะ มาอีกมาอีกเรื่อยๆครับ มา อื้อหือ ถือว่าสวยครับ อย่าไปรอมันต้องมาแบบนี้แหละถูกแล้วเออ มาลุยๆฮะ อือหือ โอ้โหอีกนิดเดียว ขอหน่อย ขอหน่อย <laughs> เออ จะปะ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 โดดหรือเปล่าไม่โดด มันเสียวท้องดีจริงๆเลย เออจะโดดไม่โดนเนี่ย มา อืม ขอหน่อยนะขอแบบว่า ขอแบบว่าโบ๊ะบ๊ะหน่อยนะให้ผมหน่อยได้ไหม <laughs> ขอหน่อย อุ๊ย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  อื้อหือยิงนอกแบบโคตรสวยนะเอาจริง ไหลแบบนี้มัน สวยจริงๆนะผมชอบนะไหลนอกแบบเนี้ย ไหลนอกแบบ แบบอยู่ดีก็ลงมาให้อ่ะถือว่าแจ่มมากเลยนะด้วยนะ ปกติมันก็จะไม่ค่อยแบบขนาดนั้นนะ มาจะเข้าฟรีนี่โอ้โหดูฟรีสิครับ โอ้โห ทั้งฟรีก็มามันนอกก็โดนว่ะเอาจริงดิ มันต้องแบบนี้เออ แต่วันนี้ผมต้องบอกตามตรงเลยเพื่อนผมไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่นะความรู้สึกนะเหมือนแบบว่า มันนอนเยอะไปหรือเปล่าวะ <laughs> เออ ที่จริงมันก็แบบว่ามันก็ควรที่จะสบายกว่านี้ใช่ไหม <laughs> เออวันหยุดอะแต่ด้านมาแบบว่ารู้สึกแบบว่าเหมือนจะไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวยังไงไม่รู้นะ งงเหมือนกันนะผมอะเออโหแต่ก็จุกสวยนะดอกนี้ผมบอกเลยเวลาโคตรไวครับ โอ้โหขึ้นมาขนาดนี้อุ้ยดอกนี้ทิ้งทวนปะเนี่ยผมพอดีกว่า พอดีกว่าไหมครับ โอ้ยมาดีเกินสองห้าศูนย์นะ นี่ bet <laughs> bet โคตรน้อย bet ห้าเท่านั้นเพื่อนโอ้โหแต่มาในพอนี่ครับเลิกเลยครับใครจะอยู่ก็อยู่แต่ผมไม่อยู่อีกแล้วนะเพื่อนนะไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเพื่อนสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลากันเหมือนเดิมนะเพื่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะเพื่อนยังไงก็ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้นะครับนะขอตัวลาแล้วครับเจอกันใหม่รอบหน้าคลิปหน้าสวัสดีครับผม